ค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map obby กันนะคะ มีที่ให้แต่งตัวด้วย ทรงผมเอาทรงนี้ดีไหม Obby map นี้ขอให้ตกแค่5ครั้งพอ ไม่ตกเกินนี้แน่นอน อุ้ยมันไม่สวยอ่ะ โอ้ my god เฮ้ยเราไม่มีผม อยากได้ใบหน้าแต่มันไม่มีไม่เป็นไร เข้าสีขาวดีกว่า นี่ ขอตกแค่5ครั้งพอ เราเล่นออปปี้ไม่ค่อยเก่งนะ อุ้ย อ้าว จะตก ทุกคนช่วยเราด้วย อุ้ย แต่ยังไม่ตก ตั้งเป้าหมายไว้ว่าตกได้แค่5ครั้ง แต่ไปยังไงล่ะตรงนี้ อ๋อ อุ้ย อ้าว ตก ครั้งที่1แล้วนะ เหลืออีก4ครั้ง เป้าหมายของเราคือตกได้แค่5ครั้ง แล้ววันนี้จะเล่นผ่านกี่โมงเนี่ย วันนี้กี่โมงเล่นผ่านไม่รู้นะ <laughs> ชุบ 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 อ้าย ตกอีกแล้ว แล้วเซียนออปปี้เขาเล่นกันเขาไม่ตกกันเลยเหรอ รอบที่2แล้วนะ ตกแล้วอีกแค่3ครั้ง เฮ้ย เศร้า ทุกคน เราจะผ่านไหมเนี่ย ถ้าตกครบห้าครั้งแล้ว เราจบคลิปเลยนะเนี่ย เอ้ย มันเดินได้นี่ เอา เหลืออีกสองครั้งเอง เฮ้ย สงสัยเราต้องไปฝึกมาใหม่ใช่ไหม โอ้ my god เฮ้ย ตกได้อีกครั้งเดียว ถอนคำพูดได้ไหมเนี่ย เพิ่มได้ไหมนะ ขอเพิ่มเป็นหกครั้งก็แล้วกัน ตกได้อีกสองครั้ง จะได้เล่นนานๆ นะ โอเค อนุญาตเอง พูดเองอนุญาตเองนะ <laughs> อุ๊ย ลืมบอก คนดูค่ะ ช่วยติดตามช่องนี้ด้วยนะคะ นี่ เขาเข้ามาตรงนี้แล้ว มันเดินได้ ตรงนี้มันเดินได้ มันเดินได้ ไม่ได้โกงนะ แค่มันเดินได้ ตกได้อีกเพียงแค่สองครั้งเท่านั้น ชึบ แล้วเซียนออบบี้เขาเล่นกันยังไงน่ะ อ้าว แล้วตกได้อีกสองครั้งอ่ะ น่า ตกได้อีกครั้งหนึ่ง อุ๊ย แล้ววันนี้เราจะผ่านไหม วันนี้คลิปสั้นแน่นอน คลิปวันนี้ไม่เกิน 10 นาที <laughs> คลิปวันนี้มันไม่เกิน 10 นาทีหรอก เพราะว่าคนเล่นเขาเล่นไม่เป็น คนเล่นมันกาก เฮ้ย แล้วเราก็ไม่ค่อยเล่นกับออบบี้ด้วย เขาเรียกอะไร เขาเรียกออบบี้ใช่ไหม น่าจะใช่ สูงมาก ชึบ ชึบ อันนี้โดนัท เราถึงโดนัทแล้ว ต่อไปเราก็ต้องกระโดด อุ๊ย เกือบตก อันนี้คืออะไรไม่รู้ แต่ที่รู้เราต้องผ่านไปให้ได้ อุ๊ย เนี่ย ตกได้อีกครั้งเดียว เย่ ผ่าน อุ๊ย ทำไมทำกับเราแบบนี้อ่ะ เย่ ผ่าน ตกได้อีกเพียงครั้งเดียว คลิปนี้จะเกิน 10 นาทีไหม อ้าว ขอโอกาสอีกสักสองครั้งนะ รอบนี้พูดจริงและอีกสองครั้ง ถ้าตกอีกจะจบคลิปและอีกสองครั้ง ขอโอกาสคนดูนะ คลิปมันจะสั้นเกินไป เดี๋ยวคนดูจะเบื่อ เฮ้ย ตั้งใจ จะไม่พูด จะเงียบ เฮ้ย แต่เราเงียบไม่ได้ เงียบแล้วรู้สึกมันไม่มีอะไรทำ เออ เรารู้ว่ามันเดินได้แต่เราไม่เดินนะ เรากระโดดข้าม <laughs> เราเงียบไม่ได้นะ เราก็ขอพูดต่อไป <coughs> เราต้องผ่านมันไปให้ได้ มีโอกาสตกได้อีกสองครั้ง ให้อภัยตัวเอง ถ้าตกอีกสองครั้งก็คือเลิกเล่น เอาวิ ทำไมอ่ะ เย่ ตกอีกสองครั้งเลิกเล่น อันนี้อะไร มันจะหายไปเหรอ อันนี้เขาต้องอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็ต้องไปใช่ไหม แต่เราเห็นไงว่ามันมีบันได เขาก็เห็นกันทุกคนไหม นั่นแหละ นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้ แต่เราเรียกด่านโยกเยก <laughs> เฮ้ย มันเริ่มจะยากเกินไปแล้วนะ จะผ่านไปได้ไหม อ้าย มีโอกาสตกได้อีกสองครั้งอะ คิดดู อุ๊ย ผ่าน อันนี้เซียนเขาน่าจะไม่พูดมาก แต่เราไม่ใช่เซียน เราก็พูดมากมาก <laughs> อันนี้ถึงด่านมิว ถึงด่านนมสตรอเบอรี่ เดี๋ยวจะปัก ถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวจะปักชื่อแมปไว้หน้าช่อง เดี๋ยวจะปักชื่อแมปไว้ให้ใต้คลิป อุ้ยทุกคนดูเลือดสิ อันนี้ด่านอะไรอะนมเหมือนกันแหละ <laughs> น่าจะ ไอ้เหลือโอกาสอีกสองครั้ง อย่าตกนะ เหลือโอกาสอีกสองครั้ง ทุกคนเชื่อไหมเราไม่เคยเติม Robux เฮ้ย ชึบ ชึบ ไปฝั่งนี้ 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 ไม่ได้โกงนะ อ้าว เราเสียเลือดอีกแล้วอะมันเดินผ่านได้เหรอ มันเดินผ่านไม่ได้ เฮ้ย มันก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวจะหันมาเล่นแบบออปปี้แล้ว เฮ้ย เอาใหม่ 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 จะขึ้นไปให้ถึงข้างบน โอ้ย ขึ้นไปไม่ถึงหรอก เอ้า มันเหยียบไม่ได้เหรอ ช่างมันเถอะ โอ้ย โอริโอ เห็นแล้วอยากกิน เดี๋ยวเล่นเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้อ <laughs> คือเราจะมาบอกเวลาลงคลิปนะ ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ เราจะลงคลิปประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แต่วันนี้ไม่นับนะ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเราก็ต้องไปโรงเรียน เราก็จะลงคลิปให้ประมาณทุ่ม 2 ทุ่ม เพราะวันไปโรงเรียนเล่นเกม เสาร์อาทิตย์ไม่ค่อยได้เล่น เสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะออกไปปั่นจักรยานแล้วไปวิ่งเล่น แล้วเราบอกคนดูทำไม เฮ้ย เราใกล้ผ่านแล้ว เราพูดมากใช่ไหม เราก็เลยใกล้ผ่าน <laughs> แล้วเราจะรอดไหม รอดแหละ เราใกล้ผ่านแล้วทุกคน ถ้าผ่านตรงนี้อีกเราก็จะต้องไปเล่นแมปสีชมพู ตรงนี้ง่ายๆ เอา เราผ่านแล้ว เราผ่านแล้วทุกคน เมื่อกี้เราเข้าสีขาว รอบนี้เราก็ต้องเล่นสีชมพู เราต้องเล่นให้ครบ และอันนี้เราก็ตกได้ประมาณ อันนี้เราตั้งรอบไว้นะ ตกได้ประมาณแปดครั้ง ไม่เอาดีกว่า เราเซียนแล้ว เออ รอบนี้ไม่นับ รอบนี้ไม่นับ พูดอยู่ <laughs> ตกได้ประมาณหกครั้ง ตั้งเป้าหมายไว้นะ รอบนี้จะไม่ขอเลื่อนแล้ว ตกได้ประมาณหกครั้งนะ และคิดว่าจะตกกี่ครั้งนะ แมปเนี้ยเม้นมาก่อนนะ แมปเนี้ยต้องเม้นก่อน อุ๊ย ว่าจะตกกี่ครั้ง แต่ว่าอันนั้นไม่นับนะ ไอที่พูดอยู่ว่าแมปนี้จะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองกี่ครั้ง อันนั้นไม่นับ อันนี้หนึ่งครั้งแล้ว เหลืออีกห้าครั้ง บางวันก็จะไม่ได้ลงคลิปนะ เฮ้ย มันก็มีเส้นให้เหยียบอยู่ก็ไม่เหยียบ ไปเหยียบตรงที่มันเสียเลือด อันนี้เราต้องกระโดดข้าม อึ๊บ อันนี้ ใช่ ต้องกระโดดข้าม ชึบ ชึบ ไป เอ้า มันเดินได้นี่หว่า <laughs> อุ้ย โอริโอ อันนี้สีเข้มกว่านั้นเดียว น่ากินกว่า หิว <coughs> หิวขนมเลย <coughs> อันนี้ง่ายๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มัน โอ้ยเค้ก เฮ้ยทำไมเห็นของกินแล้วเราหิวอ่ะ นี่แหละเล่นเสร็จแล้วจะได้ไปกิน อันนี้ทำยังไงกระโดด เราจะผ่านตอนไหน ถ้าตกบ่อยอะ ถ้าตกบ่อยบอกเลยคลิปนี้20 นาที แต่ถ้าตกไม่บ่อยก็ตามนั้นแหละ ถ้าตกบ่อย20 นาทีขึ้น <laughs> แต่รอบนี้เราจะไม่ตก เราสัญญากับคนดูไว้แล้ว เราจะตกแค่6 ครั้ง เอ้า เกือบตก เราสัญญาแล้วนะ รอบนี้อันนี้สัญญาจริงๆจะตกแค่6 ครั้ง ปิ้ว อันนี้ยังไง โอเคฝั่งนี้ อันนี้ยังไง ไม่ใช่ไปฝั่งนี้ เฮ้ย อันนี้คือห้ามเหยียบสีขาว แต่เราก็เหยียบ เฮ้ยเลือดเหลือนิดเดียวเอง ห้ามตก เราใกล้ผ่านแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงด่านยกเยกแล้ว ไม่รู้เขาเรียกอะไรกันแต่เราเรียกด่านยกเยกอะ <laughs> เฮ้ยเมนมาบอกหน่อยนะเขาเรียกอะไรกัน เราก็เรียกไม่ถูกเราก็เรียกด่านยกเยกไปซะ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเล่นออบบี้อะไรก็ เดี๋ยวจะมา น่าจะมีไลฟ์สดไหม ไม่ต้องหรอก ลงคลิปธรรมดาเนี่ยแหละ ไลฟ์สดเดี๋ยวมันจะนาน เนาะ เอา <coughs> คนดูตกแล้วตกอีกอะดูดิ ให้นับด้วยเราตกมากี่ครั้ง ไม่มีรางวัลให้นะ ให้นับเฉยๆ <laughs> ตอนนี้เราตกอันนี้แล้วนะ ด่านที่2นะ ตกประมาณ3 ครั้ง ตั้งเป้าหมายว่า6 ครั้ง แต่ด่านแรกอะเลื่อนเป้าหมายแล้วเลื่อนเป้าหมายอีก เนาะ เฮ้ย ไม่ยอมอ่ะ ตกแล้วตกอีกอะ เฮ้ย ทุกคน คนดูช่วยด้วย กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์เพื่อเป็นการชุบชีวิต ชุบชีวิตให้เรานะ ไม่ได้ชุบชีวิตให้ตัวเอง เฮ้ย ทุกคน รหัสเราอะมันจะเปลี่ยนทุกวันเลยอะเราไป search ดูเขาบอกว่าเราเปลี่ยนรหัสบ่อย นี่ วิเราใกล้ผ่านแล้ว อย่าตก อย่าตกก็พอ ยังไงก็ได้อย่าตก ชึบ ชึบ ไม่ตกแล้วรอด เราใกล้ผ่านแล้ว ยังไงอะ เอา เหลืออีกครั้ง เหลืออีกหนึ่งครั้งเองอะ ทุกคน เมื่อกี้มันใกล้ผ่านแล้ว เหลืออีกหนึ่งครั้ง ถ้าเราตกแล้วก็คือจบคลิป พอ บางวันก็จะลงประมาณสองสามคลิปอะ ขยัน <laughs> เฮ้ย แต่ว่าติดตามแล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะ พอ ขอโอกาสอีกครั้งเดียว ตกอีกครั้งเดียวจบคลิปแล้วจริงๆ <laughs> เฮ้ย ทำไมวะ เป็นสัญญาไม่เป็นสัญญา เดี๋ยวคนดูจะด่าเอา ขอโอกาสอีกครั้งเดียว อย่าโยกเยกเยอะ เอ้ย โอกาสอีกครั้งเดียว ครั้งสุดท้าย โอกาสครั้งสุดท้าย ที่คนดูมอบให้แล้วเราก็มอบให้ตัวเอง โอกาสครั้งสุดท้าย อย่ารีบ ชึบ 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 โอกาสครั้งสุดท้าย โอกาสครั้งสุดท้าย ผ่านแล้วทุกคน ขอนั่งเล่นชิงช้าก่อน เดี๋ยวเราจะปักชื่อแมปไว้ใต้ช่องนะ ผ่านแล้วครับ ไหนมีตรงไหนให้เล่นอีกบอ ไม่มีแล้ว ไม่มีตรงไหนให้เล่นแล้ว โอเคครับ จบเกม บ๊ายบาย